สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5 ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟพระจันทร์ยิ้ม กลิ่นหอมอร่อยมาก มีสารอาหารที่มีประโยชน์ 29 ชนิดในซองเดียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะสำหรับคอกาแฟรักสุขภาพ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ในตอนนี้ถังซานได้กลับมาที่หุบเขาสีทอง แล้วสอบถามยอดผู้เสียชีวิตที่เมืองมนุษย์จากหญิงสาวจิ้งจอกแดง แม้ว่าตัวเลขจะน้อยกว่าที่คิด แต่ก็หมายถึงชีวิตของคน 4,762 คน หลังจากนั้นมาที่เนินเขาด้านหลังของโรงเรียนเคอรีซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนไททอน เขาไม่ได้มาที่นี่เป็นเวลานานมากแล้ว เมื่อกลับมาอีกครั้งก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เพราะเมืองเคอรีเติบโตขึ้นมาก ที่ด้านในเต็มไปด้วยมนุษย์มากมาย หลังจากได้เห็นฉากนี้ อารมณ์เศร้าใจก่อนหน้านี้ก็ถูกแทนที่ด้วยความดีใจ อย่างน้อยพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ถังซานก้าวขึ้นไปบนภูเขาอย่างรวดเร็ว โดยไม่หยุดพัก บางทีอาจเป็นเพราะเขาคือมนุษย์ เมื่อเข้าไปภายในเมืองก็ไม่มีใครขัดขวางหรือตรวจสอบ ภายในเมืองดูคึกคัก ผู้คนเดินผ่านไปมา มีกลิ่นหอมของอาหารลอยอยู่ตามทุกหนทุกแห่ง ถังซานเดินไปในทิศทางของโรงเรียนไททอน พร้อมกับปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา เพียงไม่นานก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่คุ้นเคย สายตาของเขาก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที แล้วเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ที่ด้านนอกของโรงเรียนไททอน ถังซานก็มองเห็นร่างที่คุ้นเคย ถูกต้องเป็นจางเฮ่าซวนอาจารย์ของเขายืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือแบบก่อสร้างกำลังพูดคุยกับคนสองคน เมื่อเห็นจางเฮ่าซวน ถังซานก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาโล่งอกเป็นอย่างมาก แล้วรีบเดินเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้ามาใกล้มากขึ้น ก็ได้ยินเสียงที่พวกเขาสนทนากันดังขึ้นว่า ให้สร้างตามแบบนี้จำไว้ให้ดี ตอนที่สร้างบ้านต้องซ่อนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เพื่อไม่ให้สามารถมองเห็นจากบนท้องฟ้า นี่คือจุดประสงค์ที่เราต้องการ หลังจากสร้างเสร็จข้าจะให้นักเรียนที่เก่งด้านการบิน มาบินตรวจสอบจากบนท้องฟ้า เข้าใจไหม จางเฮ่าซวนกำลังจดจ่ออยู่กับการคุยงาน จึงไม่ทันได้สังเกตเห็นถังซานที่มาถึง ถังซานมองไปที่แบบสีเขียวที่อยู่ในมือของจางเฮ่าซวน เป็นแบบการสร้างบ้าน จากแบบของโครงสร้างน่าจะเป็นบ้านไม้ ตัวบ้านไม่ได้มีอะไรพิเศษ โดยอาศัยอยู่ด้านล่างของต้นไม้เป็นหลักในการสร้าง ประกอบกับสิ่งที่จางเฮ่าซวนเพิ่งพูดออกมา ถังซานก็เริ่มเข้าใจได้อย่างคร่าวๆว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร จากนั้นเอ่ยเบาๆว่าอาจารย์จางเฮาซวนก็ตอบสนองโดยไม่รู้ตัวว่าอะไรนะวินาทีต่อมาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะนักเรียนของโรงเรียนไททอนมักจะเรียกเขาว่าสมุหานายกหรือไม่ก็ผู้อำนวยการและไม่ค่อยมีใครเรียกเขาว่าอาจารย์จึงรีบหันหน้ามองไปในทิศทางของเสียงนี้ทันทีที่มองเห็นถังซานมายืนอยู่ข้างๆดวงตาก็เริ่มแดงก่ำร่างกายสั่นอย่างรุนแรงและแบบสีเขียวที่ในมือก็ร่วงตกลงมาถังซานตอบสนองได้ทันจึงยื่นมือเข้าไปจับได้ทันเวลา จางเฮาซวนพูดอย่างติดๆขัดๆว่าเจ้ากลับมาแล้ว ถังซานพยักหน้าเบาๆพร้อมเอ่ยว่าข้ากลับมาแล้วครับอาจารย์จางเฮาซวนหลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่อายคนที่อยู่ข้างจากนั้นก็อ้าแขนสวมกอดถังซานทันที ก่อนที่ถังซานจะกลับมาอารมณ์ของเขาก็ไม่ค่อยสบายใจแม้จะรู้ข่าวจากหงอี้และคนอื่นว่าคนในโรงเรียนไททอนปลอดภัยดีแต่ก็อดเป็นกังวลไม่ได้เพราะกลัวว่าอาจารย์และเหล่าเพื่อนๆจะได้รับบาดเจ็บสำหรับคนที่เสียชีวิตลงไปมากกว่า 4,000 คนข่าวก็เสียใจอย่างสุดซึ้งและก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่กลับมาอาจารย์ของเขาจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรแต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะได้รับอ้อมกอดอันอบอุ่น อาจารย์เสียงของถังซานดังขึ้นพอเริ่มหายใจไม่ค่อยออกหลังจากมายังโลกนี้ยกเว้นตอนที่อยู่กับเหมยกงจือเขาก็แทบไม่ได้กอดกับใคร จางเฮาซวนคลายมือออกจากอ้อมกอดแล้วหยิบแบบสีเขียวในมือของถังซานกลับมาจากนั้นยื่นให้คนที่อยู่ข้างพร้อมพูดว่าพวกเจ้าไปจัดการตามนี้จากนั้นหันไปตบไหล่ถังซานแล้วบอกว่าเสี่ยวถังมากับข้า ถังซานเดินตามหลังจางเฮาซวนออกไป ในตอนนี้ศิษย์กับอาจารย์กำลังเดินขึ้นไปบนภูเขาด้วยกันขณะที่เดินจางเฮาซวนก็พึมพำว่าวิเศษมากที่เจ้ายังมีชีวิตวิเศษมากวิเศษมากถังซานที่เดินตามหลังมาก็ได้ยินทำให้อารมณ์ของเขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากอาจารย์ไม่ได้โทษเขาแต่กลับดีใจที่เขากลับมา หลังออกมาจากด้านหลังของเมืองเคอรีพวกเขาก็เข้าไปในโรงเรียนไถ่ถอนอย่างรวดเร็ว จางเฮาซวนพาถังซานเข้าไปในห้องของตัวเองจากนั้นก็ปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาเพื่อแยกพื้นที่ในบริเวณนี้ออกจากโลกภายนอกแล้วหันมามองถังซานด้วยสายตาที่เร่าร้อน ถังซานก็สัมผัสได้ถึงจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ที่พัดผ่านร่างกายเข้ามาเพื่อต้องการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของเขาแต่จู่ๆจางเฮาซวนก็พูดออกมาด้วยความประหลาดใจว่าเจ้าประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติแล้วอย่างนั้นหรือ เพราะเขาไม่สามารถรับรู้ได้ถึงการฝึกฝนของถังซานแม้ว่าจะใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในการตรวจสอบไม่ต้องสงสัยได้ว่าในตอนนี้ความแข็งแกร่งของลูกศิษย์ได้อยู่เหนือกว่าผู้เป็นอาจารย์แล้ว ถังซานพยักหน้าพร้อมตอบว่าข้าก้าวข้ามภัยพิบัติสำเร็จแล้วครับอาจารย์ จางเฮ่าซวนหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากเดิมทีพวกเราคิดว่าเจ้าคงจะถูกต้องถังซานกับเหมยกงจือหายตัวไปพร้อมกันแต่ต่อมาเหมยกงจือได้ส่งข่าวกลับมาว่านางผ่านการทดสอบและต้องอยู่ที่ราชสำนักเป็นเวลา100วันแต่ก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับถังซานในตอนนั้นพวกเขาได้ข่าวเพียงว่าเกิดเรื่องใหญ่โตขึ้นในราชสำนักเป็นภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวแม้แต่จักรพรรดิมากกว่า12คนก็ไม่อาจต้านทานได้ จางเฮ่าซวนกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่าพวกเราคิดว่าเจ้าสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเหมยกงจือให้ผ่านการทดสอบเสียอีกและข้าเองก็ไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะภัยพิบัติที่น่ากลัวแบบนั้นได้ แม้ว่าเหมยกงจือจะมีความสำคัญอย่างยิ่งแต่สำหรับจางเฮ่าซวนถังซานคือคนที่สำคัญที่สุดเขาได้เห็นความหวังในการปลดปล่อยมนุษย์จากตัวลูกศิษย์คนนี้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนของถังซานหรือแผนการอพยพมนุษย์สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่คือความหวัง ถังซานพูดออกมาด้วยความสำนึกผิดว่าอาจารย์ข้ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่แล้วเป็นเพราะข้าคิดไม่รอบคอบเองจนนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ จางเฮ่าซวนส่ายหัวไปมาแม้ว่าดวงตาของเขาจะเต็มไปด้วยความเศร้าใจแต่ก็แฝงไปด้วยความมุ่งมั่นและพูดสิ่งที่ถังซานไม่เคยรู้มาก่อนว่านั่นคือความตั้งใจของพวกเรา ถังซานได้ยินแบบนี้ก็อุทานออกมาว่าตั้งใจอย่างนั้นหรือเขามองไปที่จางเฮ่าซวนด้วยความไม่อยากจะเชื่อ 4,762 ชีวิตคือคนที่ตั้งใจเสียสละชีวิตของตัวเองอย่างนั้นหรือ ร่างกายของจางเฮ่าซวนสั่นเล็กน้อยแล้วหลับตาลงด้วยความเจ็บปวดก่อนจะตอบว่าถูกต้องนั่นคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำหลังจากได้รับข่าวแจ้งมาว่าจักรพรรดิจะมาที่นี่องค์กรไถ่ถอนจึงนัดประชุมทุกคนในเมืองมนุษย์เพื่อลงประชามติก็ได้ข้อสรุปคืออพยพทุกคนออกไปจากที่นี่แต่อย่างไรก็ตามก็ตระหนักได้ถึงปัญหาบางอย่างนั่นคือหากพวกเราทุกคนออกไปจากเมืองมนุษย์ผลจะเป็นอย่างไรหากจักรพรรดิมาถึงแล้วไม่พบใคร ถังซานได้ยินแบบนี้ก็เข้าใจเรื่องราวได้ทั้งหมดกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว 4,762 ชีวิตยินดีสละชีวิตของตัวเอง หากจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์มาถึงแล้วไม่พบมนุษย์อาศัยอยู่ในเมืองมนุษย์ข่าวย่อมต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาที่มนุษย์ที่อยู่ในเมืองเคอรี่อย่างแน่นอนด้วยพลังระดับจักรพรรดิใครจะแอบซ่อนตัวได้ มนุษย์อ่อนแอเกินไปเมื่ออยู่ต่อหน้าคนผู้นี้ หากมันเกิดขึ้นที่เมืองเคลีก็ไม่รู้ว่าต้องมีกี่คนที่จะถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์หลังจากได้ปรึกษาหารือกัน ทุกคนจึงได้ตัดสินใจว่าต้องมีการเสียสละบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตของคนส่วนใหญ่ แม้จะรู้ว่าต้องตาย แต่ก็มีคนมากกว่า 4,000 คนอาสาในงานนี้ น้ำตาของจางเฮาซวนไหลอาบแก้ม แล้วพูดต่อว่าคนที่เลือกอยู่ล้วนแต่เป็นคนชรา คนอ่อนแอ คนป่วยและคนพิการ พวกเขาใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อต่อลมหายใจให้คนอื่น ถังซานที่ได้ฟังก็เงียบไปนาน จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้สังหารมนุษย์ทั้งหมด เพราะต้องการแจ้งเตือนว่าห้ามไม่ให้มนุษย์มารวมตัวกัน จึงทำลายเมืองมนุษย์เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู มี 4,762 ชีวิตที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าสังเวช แต่สิ่งนี้ก็ทำให้มนุษย์มีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น แน่นอนว่าความโกรธแค้นนี้พวกเขาจะไม่มีวันลืม ในเวลานี้เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังได้ถูกปลูกไว้ในหัวใจของคนที่รอดชีวิต ในที่สุดถังซานก็เอ่ยขึ้นมาว่าเป็นเวลาหลายปีที่มนุษย์ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดด้วยฐานะทาสและข้ารับใช้ พื้นที่ในการอาศัยอยู่ของพวกเรามีขนาดเล็กเกินไป แม้ว่าข้าจะเข้าร่วมองค์กรไถ่ถอนได้ไม่นาน แต่ก็รู้ดีว่ามันยากมากที่มนุษย์จะเอาชนะเผ่าอาสูรและเผ่าภูตได้ จางเฮาซวนพูดช้าๆว่าก่อนหน้านี้ข้ามองไม่เห็นความหวังจนกระทั่งได้มาพบเจ้าข้าก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเจ้า มองดูเจ้าและเหล่าเพื่อนๆของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าไปทีละขั้นแล้วเจ้ารู้ไหมว่าหัวใจของข้าไม่เคยหวั่นไหวแม้จะรู้ว่ามีมนุษย์ 4,762 คนเลือกจะสละชีวิตของตัวเองแต่เมื่อได้ยินข่าวว่าเจ้าเสียสละเพื่อช่วยเหมยกงจือหัวใจของข้าก็แตกสลายกัดฟันมาตลอดยืนการที่จะไม่ยอมแพ้เพราะหาล้มเลิกกลางคันทุกสิ่งที่เจ้าทำมาก่อนหน้านี้ยอมสูญเปล่าถังซานอย่าโทษตัวเองไม่ต้องตำหนิตัวเองเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเจ้าได้ช่วยเหลือมนุษย์มาอย่างมากมายสิ่งที่มนุษย์ต้องทำในอนาคตไม่ใช่การมาตำหนิตัวเองแต่ต้องร่วมมือสามัคคีกัน เจ้าต้องฝึกฝนให้หนักเพื่อให้มนุษย์มีความหวังมีพื้นที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้อย่างแท้จริงตอนนี้เจ้าเข้าสู่ระดับพระเจ้าแล้วพวกเราจะตั้งหน้ารอคอยวันที่เจ้ากลายเป็นจักรพรรดิคนแรกของเผ่ามนุษย์ไม่ว่าเจ้าหรือเหมยกงจือหากใครสามารถเป็นจักรพรรดิได้มนุษย์ก็จะมีรากฐานในการอยู่รอดได้อย่างแท้จริง เมื่อได้ยินคำพูดของจางเฮ่าซวน ถังซานก็รู้สึกผสมปนเปอยู่ภายในใจ แล้วพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะเอ่ยว่า อาจารย์ท่านไม่ต้องเป็นกังวล ข้ามีแผนเตรียมไว้แล้ว เพื่อให้มนุษย์ได้เป็นอิสระ ข้าจะค้นหาเส้นทางในการฝึกฝน เพื่อให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ แม้ว่าอาจต้องใช้เวลานาน แต่เมื่อทุกคนมีพลัง ย่อมอยู่ในโลกนี้ได้อย่างปลอดภัย และมนุษย์ที่ตายไปก็จะไม่ตายเปล่า ในอนาคตอันใกล้นี้ ข้าจะให้ราชสำนักชดใช้ด้วยเลือด จางเฮาซวนก็กล่าวว่า อย่าหุนหันพลันแล่น ตอนนี้การแก้แค้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่เป็นการใช้ชีวิต เจ้าเข้าใจความหมายที่ข้าหมายถึงหรือไม่ ถังซานตอบว่า ข้าจะคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำ เมื่อข้าได้ตัดสินใจโจมตีราชสำนัก ข้าจะไม่ให้พวกเขามีโอกาสได้โต้กลับแม้แต่น้อย แต่ต้องรอให้ข้าแข็งแกร่งมากพอก่อน จางเฮาซวนกล่าวว่า เจ้าสามารถคิดเช่นนี้ได้ แต่เมื่อครู่เจ้าบอกว่ามนุษย์อย่างเราสามารถมีพลังในการป้องกันตัวเองได้จริงๆอย่างนั้นหรือ ถังซานก็บอกว่า อาจารย์ท่านไปนั่งที่เก้าอี้ก่อน แล้วข้าจะอธิบายให้ฟัง จางเฮาซวนเดินไปนั่งที่เก้าอี้ จากนั้นถังซานถ่ายทอดพลังสายเลือดของตัวเองเข้าสู่ร่างกายของจางเฮาซวน จางเฮาซวนรู้สึกเพียงว่าพลังสายเลือดของถังซานที่หลั่งไหลเข้ามาราวกับเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ทำให้ร่างกายอบอุ่นสบายตัวและความเหนื่อยล้าก่อนหน้านี้ก็หายไปทันที จางเฮาซวนยิ้มแล้วกล่าวว่าไม่ต้องถ่ายทอดพลังเข้ามามากเกินไปข้าไม่เป็นอะไรแล้วเมื่อได้เห็นเจ้ากลับมาข้าก็สบายดี ถังซานคลายมือออกมาปรับสภาพร่างกายของเขาแล้วพูดว่าอาจารย์ตอนนี้ข้าเข้าสู่ระดับพระเจ้าแล้วอุปสรรคที่ยากที่สุดได้ถูกทำลายลงไปแล้วมีหลายสิ่งก่อนหน้านี้ที่ข้าทำไม่ได้แต่ตอนนี้สามารถทำได้จากนี้ไปข้าจะปกป้องมนุษย์และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีก จางเฮาซวนก็ถามว่าเอาล่ะแล้วเรื่องที่ข้าถามไปก่อนหน้านี้เจ้าจะทำอย่างไรเจ้าจะสอนวิชาเสนเทียนให้กับคนอื่นอย่างนั้นหรือถังซานส่ายหัวไปมาพร้อมตอบว่าผิดแล้วข้าได้เคยทดลองมาก่อนก็พบว่าวิชาเสนเทียนไม่เหมาะให้มนุษย์ธรรมดาใช้ในการฝึกฝนเพราะวิชานี้มีประโยชน์ในการฟื้นฟูร่างกายไม่ใช่การมอบพลัง ถังซานเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้บางทีอาจเป็นเพราะอิทธิพลของโลกใบนี้การที่เขาสามารถใช้วิชาเสนเทียนดูดซับพลังสายเลือดของคนอื่นเพราะเขามีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตัวมาจากชาติก่อนข้อสงสัยนี้ได้รับการยืนยันหลังจากที่เขาทดสอบกับคนธรรมดาที่ยังไม่ได้ถูกปลุกสายเลือดให้ตื่นโดยให้ฝึกวิชาเสนเทียนก็พบว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะดูดซับพลังสายเลือดของคนอื่นเพื่อนำมาสร้างเป็นรอยประทับให้กับตัวเองไม่เช่นนั้นเขาย่อมสอนวิชาลับสำนักถังให้กับมนุษย์บนโลกใบนี้อย่างแน่นอน อ่านที่จริงถังซานก็พอคาดเดาได้ว่าสิ่งนี้น่าจะถูกขัดขวางจากโลกนี้เพราะหากมนุษย์สามารถดูดซับพลังสายเลือดของอสูรและภูตได้ตามที่ต้องการหากวิชาเสนเทียนแพร่ขยายออกไปใช้เวลาไม่นานโลกใบนี้ย่อมอยู่ภายใต้การปกครองของมนุษย์อย่างแน่นอนในทางกลับกันก็มีความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะถูกทำลายจากอสูรและภูตก่อนที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริง จางเฮาซวนก็ถามว่าแล้วเราควรทำอย่างไรต่อ ถังซานก็กล่าวว่าแม้ว่าจะไม่สามารถฝึกฝนวิชาเสนเทียนได้โดยตรงแต่ข้าก็พบว่าทุกพื้นที่ของโลกฟ้าหลานอุดมเต็มไปด้วยพลังปราณแห่งฟ้าดินหากสิ่งนี้สามารถนำมาใช้งานได้เพื่อใช้ในการกลายร่างเทพอสูรข้าคิดว่ามันย่อมเป็นไปได้ นอกจากการกลายร่างเทพอสูรข้ายังมีอีก2วิธีที่อาจช่วยให้มนุษย์สามารถฝึกฝนได้และที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีพลังสายเลือดโดยข้าจะคัดเลือกมนุษย์ที่นี่และมนุษย์ที่อยู่บนเกาะมาสอนการฝึกฝนหากการทดลองนี้สำเร็จพวกเราจะสอนให้กับทุกคนจางเฮาซวนก็ถามด้วยความอยากรู้ว่า2วิธีที่เจ้าพูดถึงมีอะไรบ้าง ถังซานก็กล่าวว่า1คือการควบคุมองค์ประกอบของธาตุโลกใบนี้ประกอบไปด้วยธาตุต่างๆเช่นน้ำไฟดินลมแสงความมืดอวกาศเวลาและธาตุอื่นนอกจากนี้ยังมีฟ้าร้องธาตุที่กลายพันธุ์อย่างน้ำแข็ง โดยทั่วไปหากต้องการควบคุมธาตุเหล่านี้เผ่าอสูรและเผ่าภูตต้องใช้พลังสายเลือดแต่ในความเป็นจริงการควบคุมธาตุต่างๆให้ได้อย่างแท้จริงยังต้องอาศัยพลังจิตแม้ว่าวิชาเสเทียนจะฝึกฝนได้ยากแต่ข้ายังมีวิชาเนตรปีศาจสีม่วงที่สามารถทำได้และที่สำคัญมนุษย์ธรรมดาก็สามารถฝึกวิชานี้ได้เพื่อใช้สร้างพลังจิตขึ้นมาแต่เบื้องต้นข้าจำเป็นต้องทดลองกับคนธรรมดาดูก่อนว่าจะควบคุมได้ดีมากแค่ไหน สำหรับวิธีที่2ข้าเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวิจัยหากมันทำสำเร็จมนุษย์อย่างพวกเราก็จะสามารถมีวิธีในการฝึกฝนได้ถึง3วิธี เมื่อได้ฟังคำพูดของถังซานดวงตาของจางเฮาซวนก็สว่างขึ้นพยักหน้าอีกครั้งแล้วเอ่ยว่าวิเศษมากข้ายินดีสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มกำลังอย่างไรก็ตามจากบทเรียนที่ได้เกิดขึ้นเราต้องไม่ให้ข่าวนี้รั่วไหลไปถึงหูของอาสูรและภูตหากต้องการทดลองก็ให้ไปทำที่เกาะในมหาสมุทรต่อให้จะทำสำเร็จหรือไม่ข่าวย่อมไม่รั่วไหลออกมา ถังซานพยักหน้าแล้วกล่าวว่าถูกต้องจากโศกนาฏกรรมที่ได้เกิดขึ้นเขาจะระมัดระวังมากขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับภารกิจ2อย่างที่ถังซานตั้งใจจะทำคือหาวิธีฝึกฝนให้กับมนุษย์และแก้แค้นเผ่าอสูรและเผ่าภูต ราชสำนักในตอนนี้มีจักรพรรดิจาก2เผ่าพันธุ์รวมกัน15คนทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมนับว่าทรงพลังเป็นอย่างยิ่งนี่ยังไม่รวมถึงขุมกำลังระดับราชาสูงผู้ใหญ่และระดับราชาศูนย์อีกไม่รู้เท่าไหร่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้แม้ว่ามนุษย์จะสามารถฝึกฝนได้ด้วยตัวเองแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเอาชนะเผ่าอาสูรและเผ่าผู้ได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะร่างกายของมนุษย์ยังอ่อนแอเกินไป จึงจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งทางร่างกาย และอีกทางหนึ่งต้องหาทางลดพลังของอาสูรและภูตให้ต่ำลง จางเฮ่าซวนกล่าวว่าสำหรับเมืองคุลีข้าจะทำให้ที่นี่ไม่ดึงดูดมนุษย์มามากเกินไป ตอนนี้มนุษย์ที่อพยพไปยังมหาสมุทรมีประมาณ 400,000 คนซึ่งมากกว่าที่เราคาดการเอาไว้แม้ว่าตอนนี้เรือจำนวนมากจะถูกทำลายลงไป แต่อันที่จริงยังมีเรือขนาดใหญ่อีกหลายลำจอดอยู่ที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวยังไม่ได้ถูกทำลายพวกเราสามารถใช้เรือเหล่านี้ได้แต่ตอนนี้เจ้าต้องรีบไปที่มหาสมุทรแม้ว่าพวกเราจะปกปิดข่าวการหายตัวไปของเจ้าแต่ถ้าเจ้าไม่แสดงตัวออกมาเป็นเวลานานก็เกรงว่าเผ่าในมหาสมุทรอาจเกิดความปั่นป่วนได้และเรายังต้องการการสนับสนุนจากเผ่าในมหาสมุทร ถังซานพยักหน้าและพูดว่าแน่นอนข้าย่อมกลับไปยังมหาสมุทรเพื่อฝึกฝนอยู่ที่นั่นสักพักในระหว่างที่รอเหมยกงจืออยู่ที่ราชสำนักเป็นเวลา100วันข้าเองก็ต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อให้สามารถปกป้องนางได้ จางเฮ่าซวนก็เอ่ยว่าความปลอดภัยของนางก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่หลังจากเจ้ากลับมาในคราวนี้อย่าพยายามช่วยเหลือมนุษย์โจ่งแจ้งมากเกินไป ถังซานพยักหน้าเพราะทัศนคติของราชสำนักที่มีต่อมนุษย์นั้นอยู่เหนือความคาดหมายของเขาจนนำมาสู่โศกนาฏกรรมแม้ว่าตอนนี้เขาจะเข้าสู่ระดับพระเจ้าแล้วแต่ก็ยังห่างไกลในการปกป้องมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สวัสดีครับผมนายธงชัยพินิจชัยนะครับพนักงานฝ่ายการตลาดภาคอีสานนะครับผมวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับเป็นสินค้าใหม่ก็คือกาแฟพระจันทร์ยิ้มกาแฟพระจันทร์ยิ้มของเรานะครับผลิตจากกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับแล้วก็จะมีส่วนผสม 29 ชนิดนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับผม ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าผงแครอทเมล็ดเจียผงพุนอินูลินนะครับผมซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะครับเราสามารถชงร้อนนะครับผมดื่มช่วงเช้านะครับแล้วก็ยังสามารถชงในน้ำเย็นได้ด้วยนะครับผมโดย1ซองนะครับใช้น้ำประมาณ150มิลลิลิตรนะครับผม 150 มิลลิลิตรก็ประมาณนี้นะครับผมน้ำเย็นจัดหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ1ซอง ปิดฝาให้สนิทปึ๊บแล้วเราก็เขย่าเขย่าให้ละลายนะครับผม เนื่องจากในบ้านเรานะครับอากาศค่อนข้างร้อนการทานกาแฟร้อนก็อาจจะทำให้เราแบบทานยากเราก็มาชงหันมาชงเย็นได้นะครับผมตัวนี้ซึ่งคุณสมบัติการดื่มเย็นนี่ก็ช่วยในการคลายร้อนแล้วก็สารสกัดต่างๆก็ยังช่วยในการเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับเราเขย่าประมาณสัก1 นาทีนะครับเขย่าไปเรื่อยๆครับกาแฟของเรานะครับให้ความหวานจากซูคราโรสนะครับเป็นความหวานจากธรรมชาตินะครับผม ดื่มง่าย ครับ นี่ครับผมก็จะได้กาแฟเย็นไว้ดื่มระหว่างวัน หอมอร่อยมากครับผม อย่าลืมนะครับกาแฟของเราครับ1ห่อราคา280 บาทแต่ถ้าท่านสมัครสมาชิกกับเรานะครับสมัครสมาชิก1ครั้งสามารถซื้อได้ในราคา195 บาทนะครับ ใน1ซองจะมีอยู่15ห่อเล็กๆข้างในนะครับผมแต่ละห่อก็จะมีอยู่ปริมาณ18 กรัมนะครับผม อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ